กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานหรือว่ากสร.เขาทำอะไรกันหนอ เขาทำอะไรกันหนอใครรู้แล้วก็ขอช่วยบอกที เขาคือกรมแรงงานของไงพี่จะแถลงไขบอกให้ช่วนทีวิสัยทัศน์ของเขาก็มีแรงงานชีวิตดีได้รับความเป็นธรรม ยังยั่งยืนและทั่วถึง พันธกิจของเขาว่าไง ยกระดับชีวิตแรงงานไทยให้มีความปลอดภัยทุกวันทุกคืน สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณค่าการทำงานให้ดีขึ้น รวมถึงด้านอื่นๆคุ้มครองสวัสดิการด้วยธรรมาภิบาลของบุคลากรนายจ้างลูกจ้างผู้ประกอบการมีแรงงานสัมพันธ์อยู่กันด้วยดี